พี่วันคะ
ว่าไงคะ
คำว่า ly ly เนี่ยมันใช้ยังไงคะ
อ่าภาษาอังกฤษมันจะมีคำที่ลงท้ายด้วยคำว่า ly หรือ ly ใช่ไหม ง่ายๆเลยค่ะคำที่ลงท้ายด้วย ly หรือ ly ส่วนใหญ่มันเป็น adverb หรือคำที่แปลขยาย verb ขยายกริยานั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่า ฉันวิ่งอย่างรวดเร็ว ขยายคำว่าวิ่งขยายอากัปกริยา เราต้องตอบตัวที่ลงท้ายด้วย ly หรือ ly นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะน้องขานี่เลย She sang ต้องตอบ happy หรือ happily หล่อนร้องเพลงอย่างมีความสุข ขยายคำว่าร้องเพลงต้องตอบ happy หรือ happily ลูก
Happily ค่ะ
ต้องตอบ happily ขยายคำว่าร้องเพลงร้องเพลงอย่างมีความสุข ข้อที่ สอง ค่ะ ฉันวิ่งอย่างรวดเร็ว ต้องตอบ I ran quick หรือ I ran quickly
I ran quickly ค่ะ
ต้องตอบข้อ B ค่ะ ฉันวิ่งอย่างรวดเร็ว อย่างที่วันบอกเลย ถ้าขยาย verb ต้องตอบ adverb ตอบตัวที่มี ly ค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ she answered หล่อนตอบอย่างชาญฉลาด ขยายคำว่าตอบ โอ้โห ตอบอย่างชาญฉลาด ต้องตอบ clever หรือ cleverly
Cleverly ค่ะ
ต้องตอบตัวที่มี ly นั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆค่ะ ถ้าเราต้องการขยาย verb ขยายกริยา ก็ต้องตอบ adverb เลือกตอบคำที่มี ly นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นฮะข้อที่ สี่ ตรงนี้ค่ะ ถ้าจะบอกว่าเขาทำอาหารอย่างแย่เลย ต้องตอบ A หรือ B ใครได้คำตอบแล้วเม้นต์มาเลยค่ะ D.